ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตา ด้วยไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ Tarot Cards คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Cards ตามราศีของศาสตร์ตะวันตก หรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต เพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมีน Pisces ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม เป็นการทำนายประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่ที่ได้ Judgment แปด ดาบ The World Temperance หนึ่งเหรียญ สิบ ดาบ สิบ เหรียญ The Fool Wheel of Fortune ห้าถ้วย ตัวตนนิสัย มีความตั้งใจมุ่งมั่น แต่บุญกรรมนำพาให้เจอกับอุปสรรคปัญหา ทำอะไรมักเสมอตัว หรือเจ็บตัวเจ็บใจ ระวังการถูกหักหลัง ระวังความผิดหวัง ผิดคาด ทำคุณกับใครก็ไม่ขึ้น อยู่ห่างไกลความเจริญ หรือที่อยู่อาศัย อยู่ห่างไกลความเจริญ หรือคนรัก อยู่ไกลกัน อาจต้องเดินทางไกลบ่อย การเรียน การศึกษา สาขา วิชา คณะ วิศวกรรม สายอาชีพ เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ เป็นโลหะเบาถึงโลหะหนัก การก่อสร้าง โยธา ซ่อมบำรุง สร้างเขื่อน ฝาย ขุดเจาะ ก๊าซ น้ำมัน เครื่องจักรขนาดกลางถึงใหญ่และน้ำหนักมาก การงาน อาชีพ พนักงาน ช่าง วิศวกร ด้านการทาง โยธา ด้านโครงสร้าง ก่อสร้าง สร้างเขื่อน สร้างฝาย สร้างประตูน้ำ ขุดคลอง ขุดบาดาล ขุดก๊าซ ขุดน้ำมัน ซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่ งานมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย มีระยะเวลา การเงิน โชคลาภ เงิน รายได้ รายรับ เงินเดือน มีเพียงพอในการใช้จ่าย แต่ไม่มีเงินเก็บ หรือไม่ค่อยสนใจเก็บออม ที่บ้านมีทรัพย์สินหรือมีฐานะทางการเงินที่ดีมาก มีโชคจากการทำงานหรือมีลาภลอยจากที่บ้าน หรือเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆได้ การเสี่ยงโชคอาจได้ไม่คุ้ม สุขภาพ อุบัติเหตุ ระวังบาดเจ็บจากการทำงาน อาจโดนของมีคมบาด โลหะตกใส่ ปวดหลังจากการยกของหนัก หรือนั่ง ยืน ทำงานผิดท่า อาจถึงขั้นต้องเข้ารับการรักษาหรือผ่าตัด การเจ็บป่วยจากการเดินทางไกลๆ บ่อยครั้ง ไม่มีอุบัติเหตุ แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด คบกับใครก็มักจะผิดหวังหรือเลิกรากัน เพราะต้องอยู่ไกลกัน หรือไม่ค่อยได้เจอกัน ช่วงนี้ให้มุ่งเน้นในการทำงาน หาเงิน คนที่มีรัก มีครอบครัว มีความน้อยใจกัน ไม่คุยกัน ห่วงแต่ทำงาน ควรพูดคุยปรับความเข้าใจและเชื่อใจกัน